เนี่ยเสร็จแล้ว สวัสดีครับผมอนุชิตไทยคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้ผมมีเพาะไม้เป็นไม้โอ๊กหน้าสิบนะครับเพาะให้เป็นขนาดแปดสิบห้าคูณห้าสิบเซนอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า วันนี้ผมมีอธิบายตั้งแต่ไสไม้มาเลยนะครับอาจจะดูเครื่องมือเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นการลักษณะว่าให้ท่านเห็นว่าถ้าทำงานแบบนี้ใช้เครื่องมือแบบนี้อาจจะเอาไปประยุกต์กับงานอื่นได้เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปครับครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็โทรได้ที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยหรือจะเป็น ไลน์ แอดไทยคาร์เพนเตอร์นะครับหรือว่าจะโอนเงินเป็น ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัทคาร์เพนเตอร์ทูลเท่านั้นนะครับ ครับเริ่มต้นอันนี้เป็นไม้โอ๊กผมก็มีไม้แผ่นใหญ่อยู่นะครับเนี่ยหน้าสิบนิ้วนะครับ ก็สิบนิ้วรีดได้ไหมกับเจม่าอย่างนี้เราก็รีดได้นะครับแต่ว่าท่านต้องค่อยๆกินไปนะฮะเพราะว่างานหนักๆมากๆเอาเป็นมากิต้าเลยดีกว่าแต่อย่างนี้ถามว่ารีดได้ไหมรีดได้ค่อยๆกินไปปรับกินทีละนิดนะเดี๋ยวลองดูกัน เนี่ยครับอันนี้ผมก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นช่วยนะครับนี่ว่าเนี่ยฮะกินทีละนิดนะครับมันก็จะกว่าจะเรียบมันก็ใช้เวลานานหน่อยแต่ว่ามันถนอมเครื่องรีดเราเนี่ยฮะกินทีนึงหนึ่งส่วนสี่รอบถ้าหน้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะฮะหมายถึงว่าครึ่งรอบก็ยังมากไปนะครับเอาสักหนึ่งส่วนสี่รอบนะครับเพิ่นว่าผมมีไม้แผ่นใหญ่อยากจะทำแปดสิบห้าเซนเนี่ยเดี๋ยวผมมาตัดแล้วก็ต่อให้มันได้ห้าสิบก็ใช้สองแผ่นเดี๋ยวผมใช้เพาะไม้วันนี้ครับ ครับเดี๋ยวจะมาตัดความยาว ก็แล้วแต่นะครับท่านมีอะไรตัดแต่อันนี้ผมวันนี้เลือกใช้ตัดองศาดูหน้ากว้างๆอย่างเงี้ยนะครับ ครับนี้เราก็จะเพาะไม้ตรงนี้นะครับเข้าหาเข้ากันแต่ถ้ากรณีตรงนี้ยังมีร่องหรือว่ามันไม่เรียบไม่ตรงนะครับเดี๋ยววันนี้เราใช้ trimmer เก็บก็ได้ครับ ครับบางทีเรามีราง track saw อย่างเงี้ยถ้าเราใช้เลื่อยตัดก็ได้แต่ถ้าเราจะใช้ trimmer เราก็กลับด้านผมเอารั้วตรงนี้มันก็มีประโยชน์นะครับรางตัวนี้ครับเดี๋ยวเอาลองล็อกล็อกข้างล่างครับ ครับข้อดีคือเรียบและตรงและฉากด้วยนะครับ นี่ครับเมื่อกี้เราใช้ trimmer เดินรางไค ก็จะเนี่ยตรงเป๊ะเลยสนิทด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูด้านล่างด้วยกันนะสนิทแล้วก็สนิท สนิททุกฝั่งครับเพราะว่าเราได้ฉากพลิกไปข้างในก็ได้สนิท เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราจะเพาะไม้จริงๆเพาะไม้มีหลายวิธีมากๆเลยผมเคยทำไปถึงห้าวิธี แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาง่ายสุดเร็วด้วยแล้วก็ปลอดภัยสำหรับมือใหม่ก็คือจิ้มจิ้มก็คือเอาตัว biscuit jointer นะครับครับเราก็เอาแนวที่เราอยากจะได้แล้วเราก็ขีดเส้นให้ตรงกันเนี่ยนะครับเป็นช่วงอันนี้ผมห่างกันประมาณสักยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเซนนะครับ เออโต๊ะงานน้อยแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมีรูจับไม้เออมันก็เจ๋งนะ
ไม่มันง่ายไงดูแล้วมันง่าย
อืม ครับอันนี้ก็วางไปที่เส้นที่เราขีดไว้ง่ายๆครับตั้งความลึกชนเลยอันนี้ผมใส่กับอ่าอย่างเงี้ย ดูขั้นตอนนะครับอย่าดูว่ามันมีเครื่องมือใช้เครื่องมือเยอะแต่ว่าหลักการใช้กับได้กับทุกเครื่องมือเออทุกทุกงานนะครับอ่ะไป นะครับจบแล้ว วางกด เนี่ยเสร็จแล้ว ไอ้ biscuit jointer เนี่ยมันประกอบง่ายแล้วฝรั่งก็ชอบกันผมก็ชอบนะครับ
นี่ผมจะไปทำเครื่องดูดฝุ่นเองเนี่ย
ครับวันนี้มีแคมป์สำหรับเพาะไม้โดยตรงเลยมาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ข้อดีคือมันจะบีบแล้วมันจะกดด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะอัดมันก็จะดึงเข้าหากันแล้วในขณะเดียวกันไม้ก็จะแนวให้แนวระนาบให้กดลงบนด้วย อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ อ่านะครับเนี่ยกาวเริ่มออกมาละ อ่านะครับก็จะง่ายแล้วเห็นไหมฮะอย่างเงี้ย ใช้แคมแค่สองตัวเพราะว่ามันจะกดด้วยแล้วก็อัดข้างด้วยครับเนี่ยครับมันก็จะตรงนี้เลยนะครับ ครับผมถ้าชื่นชอบเทคนิคการทำงานไม้อะไรต่างๆนานาก็ติดตามเราได้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม